ก็เมื่อกี้เนี้ยเรานั่งรถจากอาเขตเป็นรถแดง เมื่อกี้นะเขาก็แวะให้เข้าปั๊มด้วย เราเคลียร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย โอ้โห เป็นไง พูดไม่ชัดด้วย สิบเจ็ด องศาทุกคนเอ่อตอนนี้เราอยู่ที่ถนนปกเกล้าหน้าประตูเชียงใหม่ เราผ่านประตูท่าแพมาแล้วเนาะ ผ่านคูเมืองมาแล้ว โอ้ สิบเจ็ด องศา อ่า ตอนนี้ก็ จะหกโมงแล้ว เรากำลังจะไปหาของกินนะครับ ก่อนที่จะไปท่ารถช้างเผือก อันนี้เดี๋ยวไปดูว่าข้างในตลาดเนี่ย มีอะไรกินบ้าง ตอนนี้พูดแบบไม่ชัดแล้ว รวนไปหมดเลย สิบเจ็ด องศา นะฮะ ก็กินมื้อเช้ากันไปเลย อยู่หน้านี่แหละครับ ประตูเชียงใหม่ ตอนนี้เราอยู่ถนนพระปกเกล้านะฮะ หน้าประตูเชียงใหม่ ซึ่งตลาดเนี่ยอยู่ข้างในนี่แหละ เดี๋ยวเรา เข้าไปบุกกันดีกว่าว่ามีอะไรกินนะครับ คือน้าแกบอกว่ามีของอร่อยเยอะ แต่นั้นไปดูกัน ไป โอเค ตอนนี้อยู่หน้าตลาดประตูเชียงใหม่ครับ ตลาดนี้เขาเปิดกันตั้งแต่ เอ่อ ตีสามแล้ว มีทั้งดอกไม้ มีโจ๊ก มีของกินแบบร้อนๆเลย รถเยอะนะต้องเดินระวัง นี่ฮะ ตลาดประตูเชียงใหม่ เรามาถึงตีห้าแต่จริงๆตลาดเขาเปิดตีสามแล้ว จะลองเข้าไปดูข้างในก่อนไหม โอ้ นี่คือตลาดประตูเชียงใหม่นะครับ มีอะไรกินบ้างนะ อันนี้ก็มีกาแฟโบราณใช่ไหม อึ๊บ นี่มีกาแฟโบราณด้วย เราไปดูก่อน สำรวจก่อนนะฮะ มีข้าวแกง โอ้ น่ากิน นี่ทำกันสดๆนะครับ แคปหมูนี่ทอดกันสดๆเลยอะ จริงๆน่าใส่บาตรตอนเช้านะ ได้ทุกอย่างเลย จะเดินดูก่อนก็ได้รอบนึงก่อนก็ได้ นี่โรตีใส่ไข่นะครับ ข้าวแกง ปลาทอด บางร้านก็ อาจจะปิดไปแล้วนะ เปิดตั้งแต่ตีสามร้านก็อาจจะยังไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้จะเป็นของเหนือเลยนะ
อืม
เนี่ยใช่ มีลาบคั่ว เฮ้ยกลิ่นกลิ่นลาบคั่วลอยมาเลยนะเนี้ยน้ำพริกหนุ่มยังสดๆอยู่เลยนะเนี่ย
ใส่บาตรได้แล้วเอาลาบเหนือแล้วเนาะ
เออ เรา จะใส่บาตรตอนเช้านะครับ ซื้อของใส่บาตรตอนเช้ามาแล้ว แล้วก็ใส่บาตรหลวงพ่อก่อนนะฮะ ใส่บาตรนะ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังขอให้โยมและครอบครัวทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทุกการเถิดและขอให้โยมอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานตลอดไปเถิด
สาธุสาธุสาธุ ใส่บาตรเรียบร้อย อันดับแรกเลยอ่ะเราต้องตุนเลยเพราะว่า
ครับ
ที่บางตาดเนี่ย คือเขาจะมีแม่คอยทำกับข้าวให้กินใช่ไหม ตอนนี้เราต้องตุนของกินเข้าไปเนาะ
เผื่อกลางวันเราบ่ายอะไรเงี้ย
เผื่อจริงๆตอนบ่ายเราไม่มีอะไรกินต้องตุนของกินที่ตลาดไปมีผลไม้ก็มีนะ มีขนมหวานขนมแบบโบราณก็มีนะฮะขนมไหว้ก็มีโซนเนี้ยมันจะเป็นของแห้งนะของสดอยู่ข้างหน้าตลาด อันนี้จะเป็นแบบขนมเลยอะถ้าเป็นไส้อั่วหรืออะไรเงี้ย เออแม่แม่เขาจะทำอยู่ข้างหน้าตลาด อ่าอันนี้ก็น่าอร่อยเนี่ยเนี้ย
เอาไหมห่อละห้าบาท
ห้าบาทห้าห่อยี่สิบค่ะ
อันนี้ห่อห้าบาทเองจ้า
เอาเอาเอา
เอาถ้าสองห่อไหม
สองห่อ
อ่าสองห่อก็ได้จ้ะโซนนี้จะเป็นของแห้งขนมหวาน เป็นข้าวชุดก็มีนะเป็นชุดเป็นกล่องเลยถ้าเกิดว่า เป็นมื้อง่ายๆเนาะก่อนไปทำงานจะเป็นข้าวกล่องกล่องยี่สิบห้าบาทนะทุกคน
โอ้
นี่ยี่สิบบาทจอยี่สิบบาทโอ้ราคายี่สิบห้าบาทสามสิบบาทข้าวเหนียวห้าบาทขนมห้าบาทน้ำห้าบาท
ปูอ่องยี่สิบห้าปูอ่อง
นี่ของเหนือ ปูอ่องยี่สิบห้าบาท
อ่อง
มีหลายแบบว่ะ คือของสดที่เรา ดูเมื่อกี้นะตอนนี้จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวเขากำลังทอดแคบหมูอยู่อะร้านข้างหน้าสุดเลยอะ อันนี้จะเป็นหมูกระจกแคบหมูน้ำพริกหนุ่ม ตับทอดหมูทอดนี่แผ่นอย่างใหญ่เลยนะ ใส่ไส้อั่วเราหยิบใส่ได้เลยหยิบใส่ถุงได้เลย
ไส้อั่วขายไงคะ
ไส้อั่วขีดละสี่สิบค่ะ
ขีดละสี่สิบบาท
เอาอะไรบ้าง
ฮะ ก็มีเอ่อ
เอาอะไรบ้าง
ลองไส้อั่วสักเท่าไหร่ ลองดูไหม นี้เราอยู่หน้าร้านกาแฟพิมพกาอยู่หน้าตลาดเลยนะครับคือถ้าเข้ามาจาก หน้ากำแพงประตูนะถ้าจอดรถตรงกำแพงสีส้มเมื่อกี้เนี่ยเราเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเจอร้านกาแฟก่อนกาแฟก็จะมีอย่างร้อนด้วย สิบห้าบาทแก้วละสิบห้าบาทเท่ากันเลยนั่งกินหน้าร้านบรรยากาศแบบนี้นะครับ โหขมๆดีจังเลยนะ เช้าๆนี่ตื่นเลยนะ เข้มข้นนะครับ กินกับอากาศหนาวๆนี่ สดชื่น เฮ้ยอร่อยนะ กลมกล่อมกลมกล่อมถ้าชอบแบบติดหวานๆหน่อยก็ ผ่านร้านนี้เลยนะครับพิมพ์ปากกา ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะกินกาแฟตอนตีห้าหกโมงเนี่ย แต่ว่าตลาดที่นี่เขาเดินกันตั้งแต่ตีสามแล้วนะเปิดตีสามเดี๋ยวเราจะไปที่ท่ารถช้างเผือก เพื่อที่จะไปต่อรถนะฮะต้องมาลุ้นกันว่า เราจะเดินทางกันไปไหนนะครับเชียงใหม่รอบนี้ก็ สามวันสองคืนแผนตอนนี้ก็คือต้องหาของกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราต้องไปต่อรถที่ท่ารถช้างเผือก วันนี้เราก็พาทัวร์ตลาดก่อนนะครับตอนเช้าไม่ได้ขึ้นนานแล้วนะรถเมล์แบบนี้ ฮอดดอยเต่าออกขึ้นไปดอยเต่าเหรอเนี่ย จากตลาดประตูเชียงใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่คิวรถช้างเผือกนะครับซึ่งเป็นคิวรถที่จะนำเราไปสู่เชียงดาวนั่นเองบอกเลยแล้วกันว่าเรากำลังจะไปหมู่บ้านปางตาดนะครับเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางป่าแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบ เรียกรถไปต่อรถไปเพราะไม่ได้เอารถมานะครับ จากที่อาเขตที่เรานั่งรถมาจากกรุงเทพนะจากอาเขตเรานั่งรถแดงมาลงที่ตลาดประตูเชียงใหม่เพื่อมาหาของกินก่อนซื้อของกินตุนไปอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บตอนนี้เรากำลังจะต่อรถนะฮะโดยการที่ใช้แอปเรียกก็คือแอปโบนั่นเองนั่งรถไปที่ท่ารถช้างเผือกเพื่อที่จะต่อรถไปเชียงดาว จากตรงนี้ประมาณสิบนาทีนั่งโบก็ประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับถ้ามาสองคนก็ตกคนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะแต่ถ้าใครเอารถมาก็คือเราขึ้นตรงไปที่เชียงดาวได้เลยตอนนี้ดุกไม่ได้เอารถมาก็เลยต้องเรียกนะครับเป็นแอปนะเป็นโบเพื่อที่จะไปต่อรถที่คิวรถช้างเผือกก็จากช้างเผือกก็จะนั่งไปเชียงดาวแล้วก็จากเชียงดาวเนี่ยก็นั่งขึ้นไปให้พี่เขาเนี่ยมารับขึ้นไปที่ที่พักของเรากลางป่าเลยไม่มีคลื่นสัญญาณแล้วก็ติดต่อยากมากนะครับเราพยายามติดต่อโทรไปอะไรเงี้ยอาจจะสัญญาณไม่ค่อยมีนะบนภูเขานะต้องไปดูกันว่าบนนั้นน่ะจะสวยขนาดไหนนะ
มัน
โทษโทษทีค่ะเห็น
ปักอยู่ข้างหลังอ๋อไม่เป็นไรครับ
ผมจำผมขึ้นฝั่งไม่ถูก <laughs> ครับ
อ๋อเออ ได้หมดเลยครับเพราะเช้าเช้ามันโล่งอยู่
ครับผม ใช่ใช่กำลังโล่งอยู่
อ่าวางได้เลยครับพี่
โอเค ผมเห็นรถละ แต่ว่า
<laughs> พอดีเมื่อ
<laughs> ผมขึ้นผิดฝั่ง <laughs> อ๋อ
เมื่อกี้ไปส่ง ฝรั่งลงท่าแพพอดี
ครับผม
อ๋อ
ไหนกัน
เราจะต่อรถไปเชียงเชียงดาวครับผม
อ๋อไปเที่ยวแล้วครับ
อ่าครับผมครับครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เชียงใหม่ไหมเชียงรายเลยช่วงนี้มันอากาศดี
<laughs> ครับครับครับ อึชเออ
โอนแล้วนะคะ
ครับ โอเคขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับได้
ครับ ครับผมดูทุลักทุเลทัวร์ <laughs> นี่คิวรถช้างเผือกอันนี้ก็คือถ้ารถช้างเผือกเนี่ยครับปอประทีปยังอยู่นี่เลยอาหารพื้นเมืองจะเป็นท่ารถเก่านะ
ในครัว อ๋อนี่
เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อน เราจะขึ้นไปเชียงดาวต้องซื้อตั๋วก่อนนะ เชียงใหม่ถ้าตอนอันนี้เป็นรถทัวร์ปะรถบัสแอร์
เออ
ขึ้นไปฝางก็ได้นะ
ถ้ารถแอร์ก็จะเป็นคันนี้เลย
อ๋อเหรออ๋อเนี่ยเหรอเอาไปรถแอร์แบบนี้เหรอ อ๋อสองคนครับลงเชียงดาว
อ๋อได้
ครับผมครับขอบคุณครับ โอเคเท่ากับว่าเราไปพัดลมได้เราอยากไปพัดลม
เออ
เราอยากไปรถพัดลมซึ่งต้องซื้อตั๋วอีกทีใช่ไหม
ใช่แปดโมงครึ่ง
เรามีที่รอไม่ต้องกลัวขั้นตอนแรกเลยเนี่ยต้องตุนของก่อนเลยเพื่อจะขึ้นไปที่ปางตาด
เออประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไม่กี่นาทีประมาณชั่วโมงหนึ่งเราจะขึ้นรถพัดลมเราอยากไปรถพัดลม รถแอร์ไม่ไปละไปไปพัดลมดีกว่า
จะได้แบบ feel feel
อ่ะฮะได้เขาเรียกเข้าถึงเชียงใหม่ เข้าถึงแก่นเชียงใหม่ไม่ไปรถแอร์แล้วนั่งรถแอร์มาเบื่อแล้วไปรถรถเมล์เลยรถบัสเลยเนี่ยร้านอาหารพื้นเมือง มาถึงก็ต้องโดนข้าวซอยก่อนแล้ว มีเมนูข้าวซอยมีหลายเมนูนะข้าวแกงก็มี เส้นเยอะมากเนี่ย เนี่ยข้าวซอย ตอนเช้า มาภาคเหนือทั้งทีเชียงใหม่ก็ต้องโดนของเหนือบ้างแหละครับข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยวเส้นเล็กเนี่ยโอ้โหนี่น่ากินมากร้อนๆเลยนะ ไปลุยกันก่อนดีกว่าหิวแล้วคือมาแบบสัมผัสแรกของการลงภาคเหนือมา ร้านนี้อร่อยนะครับร้านคนเมือง เราเทสละ แต่น้ำเงี้ยวอร่อยจริง ข้าวซอยก็คือรสชาติแบบประมาณกลางๆถ้าอยากได้เผ็ดก็เติมพริก ให้เยอะนะป้าก็ให้เยอะนะ เฮ้ยแต่น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวถึงว่ะน้ำเงี้ยวถึงจริง กินกับแคบหมู ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆ อืม เข้าถึงเข้าถึง สำหรับเช้านี้ นี่คือการเดินทางวันแรกนะทุกคน กินกับแคบหมูนะ อร่อย เทลงไป ตัวแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มที่ตลาดประตูเชียงใหม่อ่ะอย่างนี้เลยว่ะ เข้าถึงภาคเหนือเข้าถึงเชียงใหม่เลยอ่ะคือรสชาติดีมากเลยไปตามรอยได้นะครับ เดี๋ยวเรากินแบบ ไม่กินกับข้าวเหนียวด้วย เดี๋ยวเราต้องตักน้ำพริกหนุ่มก่อน อร่อยจริงนะมันเผ็ดหน่อยแต่ว่า รสชาติมันถึง ใส่แคบหมูลงไปแบบนี้ เยอะๆไปเลยใส่ไปเลย เนี่ย อืออย่างดี นี่นะครับวันนี้ก็เราขึ้นคันนี้นะเป็นไม่ได้เป็นรถแอร์รถพัดลมเชียงใหม่ท่าตอนเราไปลงเชียงดาวนะครับขึ้นรถสีส้ม ตอนนี้เรารอรถออกประมาณ แปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่งแล้วรถออกตรงเวลาที่จะต่อรถไปเชียงดาว จะเป็นรถเขาเรียกว่าไม่มีไม่มีแอร์นะเป็นพัดลมเราซื้อตั๋วกันมาก็ คนละสี่สิบหกบาท จะใช้เวลาเดินทางน่าจะสักประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆคนละสี่สิบหกบาท รอรถออกแปดโมงครึ่ง ตอนนี้รถออกแล้ว อันนี้เรากำลังจะนั่งจากในเมืองนะฮะท่ารถช้างเผือกเรากำลังจะขึ้นไปเชียงดาวแล้วครับ รถเริ่มขึ้นดอยแล้วนะ เรายังอยู่แม่แตงนะครับ ขับผ่านแม่แตงไปแล้วก็จะขึ้นไปเชียงดาว อยู่บนรถเมล์นะ อากาศดีนะ ไม่ต้องเปิดแอร์เลยไม่มีแอร์ <laughs> อากาศยังอยู่ในห้องแอร์เลย เฮ้ยนี่นี่ตรงเนี้ย นี้เราจะผ่านพื้นที่แบบติดภูเขาเป็นแบบเขาทำไร่ทำอะไรกัน ตรงนี้จะเป็นวิวติดแบบขับผ่านร่องภูเขาเลยเห็นไหม นี่เป็นติดแม่น้ำข้างล่างเป็นแม่น้ำเห็นไหม เราขับผ่านช่องภูเขาแล้วเนี้ย วิวโคตรดี ถ้าขับรถมาเองน่าจะเหนื่อยอยู่นะ ข้างล่างเป็นแม่น้ำนะครับ เป็นคลองใหญ่ๆเลย โอ้โห มีความหวาดเสียวเล็กน้อย